สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู้ผู้สู้คน
ค่ะ
เมื่อนี้มานำเสนอภาษาอีสานวันละคำ
วางได้พ่อใหญ่
อาญะ
อายะ
อีกแล้วพี่น้องสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
หลังจากที่ว่าลงไปทั่วแถวภาคกลางในช่วงนี้
ค่ะ
เริ่มมาจากคุณเลยหมอชิดสอง
ค่ะ
กะอาญะเก็บเงินได้เกียบล้าน
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้อยู่ที่ลาดพร้าว 101ถ้าผู้ใดไม่เคยไปกรุงเทพลาดพร้าว101นี่ก็สิอยู่แถวๆกับอันนี้ล่ะเดอะมอลล์บางปี
ค่ะ อืม
ว่ากันว่าคนพี่น้องเอ้ยมีเกิดฮอดเมื่อคืนเปิดฮอดไฟแฟลช
ค่ะ
ทะเลดาวพี่น้อง
ค่ะ
เก็บเงินได้เป็นล้านอีกแล้ว คือว่าทีมผู้จัดกำนันแจนี่นาบานซ้ำยังนี่แหละยะดิ
อืม
ไล่ได้เพิ่นหลาย
เป็นกอบเป็นกำเนาะ
แมน
ค่ะ และ
แล้ว
ค่ะ
มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่สระบุรีหรือว่าเว่าสั้นๆกันซาลี่นั่นแหละเชื่อบ่ล่ะ
ฟังได้พ่อใหญ่
หลังจากที่ทำการแสดงแล้วเมื่อคืนนี้ช่วงเช้าเมื่อเช้านี้พะเยเข้าไปอัปเดต
ค่ะ
ทีมงานคอนวอยตั้งเวทีอยู่ที่สระบุรีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ สุดยอดอีหลีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ยสุดยอดอีหลี
ค่ะ มื้อคืนแสดงอยู่ลาดพร้าว
แมน
มื้อแลงแสดงอยู่สระบุรี
แมน
ตั้งเวทีแล้วเรียบร้อยเวลา 11:30 น.เวทีเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แมน
โอ้
สุดยอด
เป็นตาอันผู้จัดเพิ่นดีใจเนาะ
สมกับเป็นมืออาชีพอีหลี
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่เข้าสิมาอัปเดตอาการคือได้ยินข่าวว่าลูกเต้าป่วยบ่สำบาย
ค่ะ
โอ้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่เมื่อที่ไปออกรายการมัมโชว์พุ่นทางเวิร์กพอยต์
ค่ะ ซุปเปอร์มัม
กับ ก็ว่ากันว่าเสียงกะแหบกะหาย
ค่ะ
เป็นจังได
ค่ะกะงานชุกงานปังนั่นล่ะพ่อใหญ่ตั้งแต่ขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากกะน้องก็บ่มีเวลาได้พักผ่อนเลยนะคะเพราะว่าเดินสายตลอดงานเพิ่นก็แน่นอีหลีสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้น้องก็บ่สำบายนะคะบ่สำบายบ่มีเสียงเสียงแหบนั่นล่ะซึ่งแฟนคลับหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอย่าให้น้องกินน้ำเย็นหลายนะคะเพราะว่าศิลปินนี่เขาก็สิบ่ค่อยกินน้ำเย็นเด้พ่อใหญ่
โอ้
ค่ะแต่ว่ามื้อวานนี่เพิ่นไปหาหมอไปฉีดยาแล้วล่ะ
เอาขึ้นเห็นห้องไว้ๆอยู่
ค่ะฉีดยาเข็มหนึ่ง
ญาติเข็มบ่
ยานเข็ม
แล้วเป็นจังไดบัดที่นี่หลายๆคนมากันว่าที่หมอชิดสองหลังจากถ่ายรายการ
ค่ะ
แล้วเนาะ
ค่ะ
เสียงน้องหายไปหลาย
ค่ะ
ดันไปบ่ไหว
ค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนก็เข้าใจแต่ว่าเมื่อคืนนี้บ้าโจมายืนยันแล้ว
ค่ะ ว่า
เสียงน้องเริ่มกลับมา
อืม
เกือบสิปกติ
ค่ะ
กะสิมีติดแหบอยู่คือเก่าแต่ว่าบ่หลาย
อืม ค่ะ
ก็ว่ากันว่าผ่านไปด้วยดีเมื่อคืนนี้
ค่ะ
สุดยอดอีหลี
การพักผ่อนก็เป็นเรื่องสำคัญเด้พ่อใหญ่
แมน
การที่เราบ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อนนี่ ถือว่า ถือว่าเป็นปัจจัยหลักของการบ่มีเสียงเลยก็ว่าได้
พ่อใหญ่นี่คือกัน
ค่ะ ถ้าเฮาตกนอนเนาะ ขนาดว่าเฮาไปเบิ่งหมอลำมื้อสองมื้อจังซี่ เฮาก็เสียงบ่มีแล้วเด้ อันนี้เพิ่นใส่เสียงซุมื้อ ร้องเพลงซุมื้อ
ร้องเพลงแล้วบ่พอแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไสสิออกงาน ไปงานถ่ายรายการ
ค่ะ
มีฮอดถ่าย MV แม่นบ่ล่ะ ช่วงบางหนึ่งหันนี่ตากแดดตากลมหลาย
แม่นค่ะ ค่ะ
ลูกเต้าก็บ่สำบาย ก็ถือว่า หลายๆ คนก็แห่ให้กำลังใจ ก็ว่าฟ้าวๆ
ค่ะ
เซาเด้ออีหล่าเด้อ ก็ว่าจังซี่
ค่ะ
แล้วยังบ่ทันได้จบเด้ ช่วงนี้ทีมกำนันแกะ ว่ากันว่าครอบครองแถวภาคกลางแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
เป็นภาคตะวันออก หลังจากสระบุรีแล้ว ก็ได้ยินข่าวว่ามื้อถัดไปมื้ออื่นนี่ก็สิแล่นไปเล่นอยู่ทางชลบุรี
ค่ะ
แล้วจังสิออกไปทางระยอง ปลวกแดงไปพุ้นละ คือว่ายาวๆ เลยคิวงาน มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 26
ค่ะ
27 ชลบุรี 28 ปลวกแดง 29 รู้สึกว่าสิฮอด 29 เด้ คิวงานของกำนันแกะเนาะ
ค่ะ บางคนก็สิบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ดังแท้บ่ มันมีคนเข้ามาว่า ถ้าบ่เห็นกับตานะคะ ก็คือว่ามันอธิบายยาก ต้องมาเห็นกับตากับความมหัศจรรย์ของอุ๋งอิ๋งพี่น้องนะคะ
หลายๆ คนได้ยินแต่พ่อใหญ่กับอีหล่าเว้าว่าโอ้ย
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งดัง อุ๋งอิ๋งดัง
ค่ะ
พี่น้อง เดี๋ยวจะให้อีหล่าเว้าสู่ฟังว่าคำว่าดังนี่มันเป็นจังใด บ่แม่นเว้าเอาตั้งแต่จังซี่ หมู่เจ้าบ่เห็นภาพเด้
ค่ะ เพิ่นว่า อันนี้น่าสนใจ พ่อใหญ่เพิ่นได้ออกมาโพสต์เนาะ เพิ่นว่า อย่าเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งดัง จนกว่าว่าสิได้มาเห็นนะ จนกว่าว่าสิได้มาเห็นกับตาเจ้าของ มันเป็นเรื่องยากที่สิอธิบาย อยากให้ได้ลองมาสัมผัส นาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งออกมาด้านหน้าเวที คนสิลุกขึ้นปรบมือ หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะคะ พากันแห่กันไปหน้าเวที รอยยิ้มแววตา คือชื่นชมและกะความฮักที่มีให้น้อง ความเอ็นดูน้อง จนว่าสัมผัสได้ FC น้องส่วนใหญ่สิเป็นผู้ใหญ่นะคะ วัยลุงป้าน้าอา จนถึงวัยเกษียณ
จักสิว่าดังบ่ดัง ในขณะที่ยูทูบเบอร์ตามถ่ายนางเป็นขบวน
ค่ะ
บนเวที
ค่ะ
นี่เป็นโตการันตีพี่น้อง ยูทูบเบอร์สิฮู้ดี
ค่ะ
ผู้ใดดังบ่ดัง เพราะว่าถ้าน้องบ่ดัง เอาไปเฮ็ดข่าว เอาไปให้คนเบิ่ง คนบ่เบิ่งเลย
ค่ะ
ยอดวิวมันก็ดันบ่ไป แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ถ้ายูทูบเบอร์ถ่ายหลายๆ นี่จังใดก็ดัง แต่ว่าน้องนี่ดังด้วยโตของเจ้าของเอง
ค่ะ
อีหลี ดังด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ดังด้วยบอสโจยมนินทร์ดันอีหลี
ค่ะ
นี่ถือว่าสุดยอดอีหลี แล้วอุ๋งอิ๋งส่งยิ้มตลอดเวลา
ค่ะ
ประมาณว่าจริตของนางนั่นแหละ
ค่ะ
ประมาณว่านอบน้อม
ค่ะ
นางเป็นคนนอบน้อมเด้เป็นคนเว้าที่ว่า
ค่ะ
เว้าแวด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 
คนเว้าม่วน เว้า
เออ เว้าม่วน เว้าเด็กน้อย บ่ได้มีอีหยังอคติกับผู้ใด บ่มี
ค่ะ
บ่มีทางลบ
ค่ะ
ให้ผู้ใด ว่าจังซั่นซะ เห็นบ่ สังเกตบ่ ยามน้องไปรับทิปรับหยังด้านหน้าเวที
ค่ะ
น้องสิไหว้ แม่นสิให้ 10 คน น้องก็ไหว้ 10 เทื่อ แม่นอีหลีเด้ แล้วเวลาถ่ายรูปหรือว่าขอจับมือจังซี่นางก็บ่ได้มีอาการอีหยังแต่ว่าก็ฝากบอกไปฮอดแฟนคลับ FC
ค่ะ
บัดยามขอน้องถ่ายรูป
ค่ะ
หรือว่าจับไม้จับมือสิด้วยอารมณ์ใดก็สร้างสิ่งที่พ่อใหญ่ย่านตลอดก็คืออารมณ์เมา
ค่ะ
เจ้าของเมาได้แต่ว่าต้องมีสติจับมือน้องให้จับแท้ละพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอย่ากระชากอย่ากระตุกบางคนว่าเฮ็ดค่อยๆแต่ว่าคอยสำหรับคนเมาบางเทีย
แม่น ค่ะ แฮงผู้หญิงแฮงผู้ชายแฮงผู้ใหญ่มันก็บ่คือกันเนาะ
และ
ค่ะ
มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วที่มีคนไปจับมือน้องแล้วก็กระชากน้อง
ค่ะ แม่น
มันมีอีหลีพี่น้องบ่แม่นพ่อใหญ่เว้าโลด
เห็นในคลิปเห็นในคลิปยายเวอร์แล้วก็เว้าดูอยู่เด้พ่อใหญ่ว่าจับเบาๆจับเบาๆด้วยความเป็นห่วงลูกสาวของเพิ่นนั่นล่ะนะคะซึ่งก็ถือว่าน้องก็เข้าวงการมาบ่ทันได้โดนเนาะพ่อใหญ่บางเทื่อเฮาก็บ่ได้ตั้งหลักน้องก็บ่ได้ตั้งหลักจังซี่นะแล้วก็แฮงของเด็กน้อยบางเทื่อก็รับมือกับแฟนคลับด้านหน้าเวทีบ่ทันได้อยู่ปานใด ค่ะ
ซึ่งมายามออกไปถ่ายรูปถ่ายหยังจังซี่น้องก็น่ารักก็ให้ถ่ายนั่นล่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะบัดที่นี่ก็ขอให้ลูกให้เต้าขอให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ รักษาความน่ารักความกตัญญูของน้องไว้ไปตลอดจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อใหญ่เชื่อว่าลูกเต้ามีของ
ค่ะ
มีดีพอ ที่สิ ก้าวเดินต่อไปในเส้นทางของศิลปินได้อย่างมั่นคงอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
คำว่าราชินีหมอลำต้องรอพิสูจน์เนาะพี่น้องเนาะเอ้า
ค่ะ
จังสั้นนั่นละมื้อนี้ อัปเดตอาการก็คือตอนนี้น้องกับไข้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นที่ชัดเจนแล้ว กะแฟนคลับ FC กะบ่ต้องเป็นห่วงแล้ว
ค่ะ
คือว่าได้ฉีดยาแล้วอาการดีขึ้นเอ้าจังสั้นพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่กับพี่หลาก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ต้นจนจบ